หลังจากที่ลิเวอร์พูลนะครับเอาชนะบอร์นมัธมาได้นะครับแล้วเกมนัดต่อไปคือการไปเยือนนิวคาสเซิลซึ่งถือเป็นเกมใหญ่อีกเกมหนึ่งนะครับที่มาในช่วงต้นฤดูกาลหลังจากที่นัดเปิดสนามนะครับเราได้ไปเยือนเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนัดนี้นะครับที่เซนต์เจมส์ปาร์คนั้นไม่ใช่งานหมูหมูสำหรับลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับเนื่องจากนิวคาสเซิลนะครับได้สร้างทีมเสริมทัพขึ้นมาได้อย่างน่ากลัวนะครับฟอร์มการเล่นถือว่าใช้ได้โอเคเลยนะครับล่าสุดแม้ว่าจะแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่พวกเขาก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่เขามีเหมือนกันนะครับมีการต่อกรสู้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างน่าดูเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมนะครับก่อนไปเยือนนิวคาสเซิลถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็เจอร์เกนคล็อปจำเป็นจะต้องเน้นนะครับและจากการซ้อมล่าสุดนะครับของลิเวอร์พูลนะครับก็คงต้องบอกว่ามีจุดที่น่าสังเกตอยู่นิดหน่อยนะครับเพราะว่าการซ้อมเมื่อวานนี้นะครับลิเวอร์พูลไม่มีนักเตะอย่างติอาโกอาคันตาล่านะครับสเตฟานไบเซติชเคอร์ติสโจนอิบราฮิมาโกนาเต้ร่วมซ้อมอยู่ในทีมด้วยเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้น่าสนใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ มีอาการบาดเจ็บหรือว่าติดธุระอะไรกันต่างๆนานานะครับตรงนี้นะครับไม่สามารถจะคาดเดาได้คงต้องติดตามความคืบหน้านะครับในช่วงการซ้อมระหว่างสัปดาห์ซึ่งจะมีความเคลื่อนไหวออกมาให้นะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าในรายของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ช่วงเวลาดังกล่าวเป็นการรอนะครับอุทธรณ์โทษของตัวเองก็เลยอาจจะไม่ได้มาร่วมซ้อมหรือไม่อันนี้ไม่แน่ใจนะครับต้องย้ำไว้ก่อนแต่อย่างไรก็ตามนะครับมาดูกันวันนี้นะครับหลังจากที่ทางทางสมาคมฟุตบอลแห่งอังกฤษนะครับได้ประกาศเรื่องของการอุทธรณ์ของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผลก็ปรากฏว่ายกเลิกใบแดงนะครับนั่นก็ทำให้ขุมกำลังของลิเวอร์พูลในแดนกลางค่อยยังชั่วขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าการขาดอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไปเนี่ยจะทำให้มีผลกระทบต่อทีมอย่างแน่นอนแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่าอาจจะเป็นการประเดิมสนามของวาตารุเอนโดเลยหรือไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าได้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับลุยขึ้นไปนะครับยืนเป็นมิดฟิลด์หมายเลขแปดร่วมกับโดมินิกโซบอสไลเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้นะครับก็น่าสนใจทีเดียวสำหรับห้องเครื่องของลิเวอร์พูลแล้วก็ไปวัดกันนะครับว่าโคดี้คักโปจำเป็นจะต้องตกไปเป็นสำรองหรือจะดันตัวเองขึ้นไปเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าให้กับทีมแต่ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าดิโอโกโชต้ากำลังทำคะแนนในเรื่องของการเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ลุยดิอาสนะครับกับโมฮัมเหม็ดซาร่าก็ยังคงนะครับเป็นเตะที่ สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในตำแหน่งหน้าขวาและหน้าซ้ายของทีมเอาไว้ได้นะครับในช่วงการซ้อมนะครับมีจุดที่น่าสนใจอยู่จุดหนึ่งแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนกำลังกังวลในช่วงก่อนหน้านี้นั่นก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับแล้วก็หลุยส์ดิอาซที่เกิดขึ้นในเกมกับบอร์นมัธผมปรากฏว่านักเตะทั้งสองคนนะครับกลับมาร่วมซ้อมกับทีมได้อย่างไม่มีปัญหานั่นหมายความว่านะครับอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นก็คงจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับในเกมเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็น่าจะสบายใจได้ไปอีกเปราะหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ในจุดนี้นะครับในการซ้อมมีการสังเกตไปถึงการติวนะครับวาตารุเอนโดนะครับเป็นพิเศษหรือไม่นะครับเพราะว่านี่จะเป็นอยู่ช่วงที่เขาจะต้องเรียนรู้ระบบการเล่นของลิเวอร์พูลอย่างจริงจังแล้วนะครับเพราะว่าในเกมแรกนะครับแม้ว่าจะได้ลงเล่นนะครับเป็นตัวแทนของแม็กอลิสเตอร์ก็ตามแต่อย่าลืมว่าเขาเพิ่งซ้อมไป session เดียวนะครับในการลงสนามครั้งนั้นแล้วก็ลงไปเล่นแบบไม่มีแผนเลยนะครับเจอร์เก้นคล็อปปล่อยให้เขาเล่นแบบตามธรรมชาติที่เขาคิดว่าควรจะเล่นในเกมนัดนั้นนะครับแต่ในเกมนี้คงจะไม่ใช่เป็นอย่างนั้นแล้วนะครับเอนโดเองจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวนะครับให้เข้ากับระบบการเล่นของลิเวอร์พูลให้ได้มากที่สุดแต่ในเกมกับบอร์นมัธนะครับมันมีจุดที่น่าพอใจตรงที่ว่าวาตารุเอนโดนะครับสามารถที่จะจ่ายบอลนะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับตลอดระยะเวลาประมาณ ยี่สิบเจ็ด นาทีที่เขาอยู่ในสนามเขาสามารถจ่ายบอลสำเร็จให้กับเพื่อนได้ถึง สิบห้า จากโอกาสทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้งนะครับก็นึกถึงคำพูดของเจอร์เก้นคล็อปเลยนะครับถ้าหากว่าจะมาอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วนะครับไม่สามารถที่จะจ่ายบอลได้ก็ไม่ควรจะต้องเป็นนักเตะของหงแดงอีกต่อไปนะครับแต่วาตารุเอนโดนะครับแม้ว่าจะเพิ่งมานะครับก็พยายามที่จะโชว์ผลงานในส่วนนี้ออกมานะครับนัดแรกเอนโดอาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายให้เราได้เห็นนะครับเพราะว่าเวลามันมีน้อยเกินไปนะครับแต่หลังจากนี้ไปนะครับส่วนสำคัญจริงๆสำหรับวาตารุเอนโดนะครับคงเป็นสิ่งที่ทุกคนคาดหวังกันเหมือนกับผู้ที่เจอร์เก้นคล็อปได้พูดออกมานะครับว่าการซื้อเอนโดเข้ามาไม่ใช่เป็นการซื้อเพื่อเหตุการณ์เฉพาะหน้านะครับแต่เป็นนักเตะที่เขาเพ่งเล็งและมองเอาไว้นะครับว่าจะเอาเข้ามาเล่นเป็นตัวหลักของทีมได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปนะครับค่อนข้างจะมั่นใจนะครับแล้วก็ดูแล้วก็คัดเลือกด้วยตัวเองแบบนี้นะครับก็คงจะต้องมีฝีมือไม่น้อยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเรามาสรุปกันสักเล็กน้อยนะครับว่าเมื่อวานนี้นะครับนักเตะคนไหนบ้างนะครับที่ร่วมซ้อมกับสโมสรแล้วก็ยังจะมีการซ้อมใน session ต่างๆต่อไปนะครับแล้วก็มาดูว่านักเตะในส่วนที่ได้บอกไปนะครับที่ไม่ได้ลงร่วมลงซ้อมเมื่อวานนี้นะครับจะกลับมาสู่ทีมตามปกติหรือเปล่านะครับที่ลงซ้อมเมื่อวานนี้นะครับในส่วนของผู้รักษาประตูนะครับก็มีอาริซงเบเกอร์ลงเล่นนะครับเรียนเคเลเฮอร์ปีตาลูก้าแล้วก็มโรเซกนะครับว่าในส่วนของผู้รักษาประตูไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับในส่วนของกองหลังที่ลงมาซ้อมเมื่อวานนี้นะครับก็มี ฟานไดนะครับมาติปโกเมสนะครับฟิลิปนะครับควอนชานะครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับแอนดี้โรเบอร์สันคอสตาซิมิการ์ดนะครับคัลลัมสแกนลอนแล้วก็ลุคแชมเบอร์นะครับนี่ก็เป็นกองหลังนะครับที่ลงร่วมซ้อมกับสโมสรนะครับในหมวดของมิดฟิลด์นี่หลอมแหลมเหลือเกินนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ มีการลงซ้อมไม่กี่คนเองนะครับ ก็ประกอบไปด้วยเอนโดนะครับโซบอสไลนะครับเอเลียตนะครับไทเลอร์มอร์ตันฟลูเอนดอฟแล้วก็บ๊อบบี้คลาร์กนะครับหกคนเท่านั้นนะครับก็บอกแล้วว่าในส่วนของเคอร์ติสโจนไม่อยู่นะครับน่าสงสัยเหมือนกันอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็ไม่อยู่นะครับที่กลับมาร่วมมีชื่อเป็นตัวสำรองแล้วอย่างสเตฟานไบเซติชก็ไม่อยู่นะครับเรารวมถึงขาประจำที่ยังไม่ได้กลับมาสู่ทีมอย่างเตียโกอาคันตาล่านะครับตรงนี้ยังขาดหายไปกันอยู่หลายคนในส่วนของกองหน้านะครับก็มีซาร่านะครับโชตาคักโปดิอาสนูนเยสนะครับเบนโดกนะครับคูมาสแล้วก็โคนเดอร์เฮตี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างครบเหมือนกันเพราะฉะนั้นในแมตช์ตำแหน่งกองกลางวันนี้ต้องจับตาดูเป็นพิเศษนะครับในเรื่องของการซ้อมนี่ก็คือความเตรียมความพร้อมนะครับของลิเวอร์พูลในช่วงแรกนะครับก่อนที่จะไปเยือนนิวคาสเซิลในวันอาทิตย์นี้นะครับส่วนในหมวดของความเคลื่อนไหวนะครับของตลาดนักเตะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีเรื่องราวต่างๆนานาพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของอังเดรนะครับในช่วงหัวค่ำตามบ้านเรานะครับต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่หลายคนตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเมื่อมีข่าวหลุดออกมาว่าลิเวอร์พูลนะครับได้ตกลงค่าค่าเหนื่อยส่วนตัวนะครับกับมิดฟิลด์ตัวรับจากฟลูมิเนนเซ่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีแผนนะครับที่จะกระชากนะครับอังเดรมาสู่ลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ทันทีจะไม่รอไปถึงตลาดเดือนมกราคมนะครับแต่ว่าค่ำๆนะครับก็ข้อเสนอสามสิบล้านดอลลาร์นะครับได้ถูกนำเสนอเข้าไปให้ฟลูมิเนนเซ่พิจารณาแต่ผลออกมานะครับก็คือได้รับการปฏิเสธอย่างทันควันนะครับเนื่องจากสโมสรยังต้องการเก็บตัวนักเตะเอาไว้ใช้ในศึกโคปาลิเบอร์ตาดอเรสอยู่นะครับแล้วก็พวกเขาค่อนข้างมั่นใจว่าถ้ามีอังเดรอยู่นะครับทีมเขาอาจจะประสบความสำเร็จสูงถึงขนาดการคว้าแชมป์ได้เลยทีเดียวเหมือนกันนี่ก็คือสิ่งที่ทางฟลูมิเนนเซ่นะครับปฏิเสธมาอย่างไรก็ดีนะครับมีข่าวตามหลังมาเหมือนกันนะครับว่า ทางลิเวอร์พูลนะครับหลังจากที่โดนปฏิเสธข้อเสนอตัวนี้ไปแล้วนะครับก็ทำให้มีสิทธิ์สูงเหมือนกันที่จะเป่าดีลนี้ทิ้งทันทีนะครับแล้วก็จะไม่หวนกลับมาพิจารณาอีกแล้วนะครับแล้วก็แม้ว่าจะถึงเดือนมกราคมนะครับที่ทางฟลูมิเนนเซ่พร้อมที่จะปล่อยตัวแต่ลิเวอร์พูลอาจจะไม่กลับมามองในดีลของอังเดรอีกต่อไปเหมือนกันนะครับก็อาจจะไปพิจารณาผู้เล่นรายอื่นเพราะว่าถ้าซื้อแล้วนะครับจำเป็นที่จะต้องได้ใช้งานทันทีนะครับแล้วก็ยังพอมีเวลาเหลือแล้วก็พิจารณาในโหมดของนักเตะคนอื่นๆอีกเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็คือความคืบหน้าในเรื่องของอังเดรซึ่งต้องมาดูกันว่าที่สุดแล้วนะครับข่าวที่ออกมาว่าลิเวอร์พูลจะไม่กลับไป พิจารณาในการซื้อตัวอังเดรอีกต่อไปนั้น จะเป็นความจริงหรือไม่นะครับตามติดกันให้ดี เพราะว่ายังมีเรื่องของไรอันกราเฟนเบิร์กอีกนะครับที่กำลังเป็นข่าวอย่างค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับลิเวอร์พูลแต่มันเป็นการเติมเต็มในตำแหน่งของมิดฟิลด์หมายเลขแปดซะมากกว่านะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับมิดฟิลด์ตัวรับซึ่งหลายๆคนคิดว่ามันยังจำเป็นที่จะต้องมีการเสริมทัพเข้ามาอีกนะครับก็ตรงมาดูว่าในเรื่องของชีคดูกูเร่นะครับที่ทางลิเวอร์พูลนั้นให้คะแนนสูงเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับที่อยากจะได้ตัว แต่ประเด็นปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าฤดูกาลมันเปิดแล้วนะครับแล้วก็ทางคริสตัลพาเลสก็ต้องการที่จะเก็บตัวนักเตะเอาไว้ใช้งานแล้วนะครับช่วงนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้มีเวลานะครับไม่มีการดำเนินการกันตอนนี้นะครับศึกพรีเมียร์ลีกมันเริ่มต้นขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นผลงานในสนามยังเป็นสิ่งที่คริสตัลพาเลสต้องการเพราะฉะนั้นการจะปล่อยชีคดูโกเร่นะครับออกมาในช่วงท้ายตลาดแบบนี้ถ้าลิเวอร์พูลต้องการจริงๆนะครับมันจะต้องเป็น มูลค่าสัญญาที่ทำให้ทางด้านคริสตัลพาเลสตาโตได้นะครับนั่นก็คือการทุ่มนะครับค่าตัวของชิคดูเร่ที่ปัจจุบันก็สูงอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์ดูซิว่าถ้ามีข้อเสนอที่น่าสนใจมากกว่านี้ทางคริสตัลพาเลสว่าอย่างไรแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันไม่สำคัญเท่ากับว่าลิเวอร์พูลต้องการที่จะซื้อตัวดูกูเร่จริงหรือไม่นะครับปิดท้ายกันนะครับกับความเคลื่อนไหวหนึ่งซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวที่โผล่มาในช่วงเกือบจะเช้าแล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องของอัลอิติฮัดนะครับที่พยายามจะปล่อยข่าวออกมาว่าพร้อมนะครับที่จะดึงตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะทุ่มเงินนะครับในการซื้อตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์มาสู่ทีมให้ได้เป็นประวัติศาสตร์เลยเหมือนกันนะครับในข่าวไม่ได้บอกจำนวนเงินที่แท้จริงเพียงแต่บอกว่าพร้อมที่จะทุ่มเงินจำนวนมหาศาลเพื่อกระชากซาลาห์ไปให้ได้นะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับมีข่าวสวนทันควันออกมาเหมือนกันนะครับว่าทางลิเวอร์พูลจะไม่สนใจแม้ว่าจะได้เงินก้อนใหญ่แค่ไหนก็ตามนะครับเพราะว่าเขาเองยังต้องการให้ซาร่านะครับอยู่ร่วมกับทีมจนจบฤดูกาลนี้เป็นอย่างน้อยอยู่แล้วนะครับซึ่งทางเจ้าตัวโมซาร่าเองนะครับก็ยืนยันเช่นเดียวกันนะครับว่ายังอยากที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วก็ช่วยเหลือทีมต่อไปเหมือนกันนะครับก็ถ้าหากจะย้ายจริงๆนะครับฤดูกาลหน้าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมของสำหรับโมฮัมเหม็ดซาร่าก็เป็นไปได้เนื่องจากสัญญาของเขานะครับหมดฤดูกาลนี้แล้วก็กำลังจะเข้าสู่ฤดูกาลสุดท้ายพอดีนะครับก็ดูกันว่าท้ายที่สุดแล้วอนาคตของซาร่ากับลิเวอร์พูลจะจบที่ฤดูกาลนี้หรือไม่อันนี้ก็น่าสนใจแต่ที่แน่ๆนะครับตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลไม่คิดที่จะปล่อยให้โมซาร่านะครับหลุดออกจากทีมไปในช่วงเวลาที่ทีมนะครับกำลังต้องการ ขุมกำลังทีมให้มีสภาพสมบูรณ์ที่สุด แล้วมันหมดเวลาที่ลิเวอร์พูลจะปล่อยตัวผู้เล่นออกไปจากทีมแล้วนะครับเพราะผลกระทบของจอร์แดนเฮนเดอร์สันและฟาบินโญยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้จบเลยนะครับหากปล่อยซาร่าไปอีกคนหนึ่งต้องบอกว่างานเข้าแน่นอนนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามีเรื่องราวเยอะแยะเลยนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปว่าการซ้อมนะครับนักเตะตัวหลักๆหลายคนที่หายไปและมีความสำคัญต่อทีมจะกลับมาซ้อมหรือไม่นะครับความคืบหน้าต่างๆจะกลับมารายงานให้รับชมและรับฟังกันเหมือนเดิมนะครับ